สวัสดีครับเรามาดูกันจะๆอีกครั้งหนึ่งในชุดว่ายน้ำของผู้ผ่านเข้าการประกวดนางสาวไทยนะครับคนแรกน้องมุกคนที่สองน้องนิดาครับ แต่ละคนก็สวยงาม หุ่นสะอดสะโองสวยมากๆเลยนะครับ คนที่สามก็คือ เอ็ม ที หนึ่งเจ็ด น้องนิกกี้ครับผม คนนี้ก็ มาแรง คนที่สี่ก็เป็นใครไม่ได้ครับ เอ็ม ที หนึ่งหก น้องมานิต้านิต้านะครับ คนนี้ก็เป็นตัวเต็งตั้งแต่ไก่โหแล้วนะครับ คนสุดท้าย นะครับ เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง น้อง สอนสรสน้องไข่มุกนั่นเองครับผมแต่ละนางสวยมาก อันนี้น้องมุก เอ็ม ที ศูนย์หก ในชุดราตรีครับผม จึ้งมากอันนี้น้องนิดาครับผม เอ็ม ที หนึ่งแปด ในชุดราตรีครับผม สวยจริงๆ คนนี้แหละครับตัวเต็งนะ เอ็ม ที หนึ่งหก น้องนิต้าครับผม ไม่ว่าจะเดินจะเหิน professional จริงๆนะครับคนต่อไปก็คือ เอ็ม ที หนึ่งเจ็ด น้องนิกกี้ครับผม คนสุดท้ายเป็นใครไม่ได้ เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง ครับน้องไข่มุกครับผม Uncle Paul เคยให้ แต่ละสาวนางเข้ารอบห้าคนนั้นมีหนึ่งคนที่พลาดไปนะครับก็คือ เอ็ม ที เอ่อ หนึ่งห้า พลาดไปเนาะแล้วก็มี เอ็ม ที หนึ่งเจ็ด เข้ามาแทนนะครับ คือพลาดไปหนึ่งคนเนาะที่ Uncle Paul ได้ฟันธงไปนะครับ แต่อย่างไรเสียหนึ่ง สอง สาม ถูกหมดเลยครับผม แล้วฟันธงสุดท้ายว่า